ข้อที่ สามสิบหก การส่งลมเย็นของชุดคอยล์เย็นเป็นการส่งถ่ายความร้อนแบบใด การพาความร้อนนะครับ ข้อที่ สามสิบเจ็ด สารทำความเย็นที่อยู่ในคอยล์เย็นส่งถ่ายความร้อนแบบใดไปสู่ครีบอลูมิเนียม ด้านใน คอยล์เย็นเนี่ย จะมีท่อสารทำความเย็นนะครับที่เห็นเป็นเส้นๆเนี่ย ระหว่างท่อเนี่ยจะมีครีบอลูมิเนียมอยู่ซึ่งทำหน้าที่ในการเพิ่มพื้นพื้นที่ผิว ในการสัมผัสกับอากาศที่มาผ่านกับแผงคอยล์นะครับ สารคอยล์เย็นที่วิ่งในท่อเนี่ย จะส่งถ่ายความร้อนมายังครีบ ถ้าใช้มือแตะ ที่แผงคอยล์เนี่ย จะรู้สึกถึงความเย็นนะครับ นั่นคือสารทำความเย็นในท่อเนี่ยจะ นำความร้อน มาสู่ครีบ นะครับ คำตอบก็คือการนำความร้อนนะ ข้อที่ สามสิบแปด ความร้อนจากดวงอาทิตย์เป็นการส่งถ่ายความร้อนแบบใดนะ การแผ่รังสีนะครับ ข้อที่ สามสิบเก้า ห้องนอนหรือห้องที่ต้องการความเงียบ ไม่ควรใช้เครื่องปรับอากาศแบบใด คำตอบก็คือ ข้อ ดี ไม่ควรใช้แบบฉีดในเนื่องจากจะมีเสียงฉีดน้ำยารบกวนภายในห้องปรับอากาศ นะครับ เครื่องปรับอากาศแบบฉีดในเนี่ยก็คือ จะมีท่อร้อนวิ่งไปเส้นหนึ่งแล้วก็ท่อเย็นวิ่งกลับเส้นหนึ่ง จะสังเกตว่าเขาจะหุ้มท่อแค่เส้นเดียว ท่อฉีดเนี่ย จะวิ่งเป็นท่อร้อนออกไปก่อนพอไปถึงคอยเย็นเนี่ยค่อยผ่านอุปกรณ์ลดแรงดันตรงจุดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นจะมีเสียงฉีดน้ำยาเป็นเสียงที่รบกวนซึ่งไม่เหมาะกับ ห้องปรับอากาศ ที่ต้องการความเงียบนะครับ ข้อต่อไปนะครับ ข้อที่ สี่สิบ ข้อใดคือหน้าที่ของ Overload ป้องกันกระแสเกินของคอมเพรสเซอร์นะครับ ข้อที่ สี่สิบเอ็ด ข้อสำคัญในการเลือกขนาดเบรกเกอร์คือ ตอบข้อ ดี นะครับต้องมีขนาดแอมป์ทริปน้อยกว่าขนาดกระแสที่สายไฟสามารถรับได้นะฮะ สมมติว่าสายที่เราเลือกใช้เป็นสาย ไอ อี ซี ศูนย์หนึ่ง ขนาด สองจุดห้า square มิลนะครับ เดินท่อร้อยสายนะเดินท่อ อี เอ็ม ที นะ จะสามารถ รับกระแสได้ที่ สิบแปด แอมป์ นะฮะ เพราะฉะนั้นขนาดมิเตอร์ที่เราเลือก ต้องไม่เกิน สิบแปด แอมป์นะครับ อย่างเช่นเราควรเลือกเบรกเกอร์ที่ สิบหก แอมป์ นะ เพราะ ถ้าเราเลือก ขนาดเบรกเกอร์ที่เกิน สิบแปด แอมป์เนี่ยถ้ากระแสในสายไฟมากกว่า สิบแปด แอมป์ฉนวนจะร้อนแล้วสายจะไหม้ นะครับ เบรกเกอร์จะไม่ตัดนะถ้าเราเลือกใช้ ยี่สิบ แอมป์ นะเบรกเกอร์จะไม่ตัดนะครับ สายจะไหม้ก่อนเพราะฉะนั้นควรเลือกเบรกเกอร์ที่มี ขนาดกระแสน้อยกว่าขนาดการรับกระแสของสายไฟนะ